นะครับผู้เข้าร่วมแข่งขันทั้งสิบห้าท่านครับด้านบนเวทีตอนนี้ครับเรียนเชิญครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ถ้าเกิดท่านกลับบ้านก่อนนะครับถือว่าท่านมีเคราะห์อันใหญ่หลวงนะครับ อ่ามาเลยครับ อ่า อย่าเบียดผมนะครับ
ทำไมเขาไม่ขึ้นข้างหน้า ทำไมเขาไปเข้าข้างหลัง
เอาดังแล้ว
อ๋อย
เอาใหม่ไม่ดัง นี่เป็นการเทสไมค์แบบใหม่นะครับเดี๋ยวเจ็ดท่านที่เข้ารอบนะครับที่เข้ารอบออดิชั่นด้านหน้านะครับแปดท่านด้านหลังนะครับ อ่ามาเลยนะครับ เจ็ดท่านมาด้านหน้านะครับโอเคนะครับ สวยๆกันทั้งนั้นนะครับ ขอบคุณเครื่องเสียงนะครับที่ทำให้ไมค์ไม่ดูดปากพิธีกรได้นะครับ อย่าจับสาย เขาเมื่อกี้เขาบอกพิธีกรพิธีกรยืนนิ่งๆด้วยนะครับเนื่องจากเราถ่ายภาพท่านไม่ได้เลยนะครับผมก็จะบอกว่าถ้าผมมีไมค์ลอยนะครับผมไปไกลกว่านี้อีกนะครับเป็นพิธีกรที่อยู่กับที่ไม่ได้นะครับเป็นโรค เอ่อเขาเรียกว่าสมาธิสั้นนะครับ ตอนนี้คะแนนนะครับเรารวมอยู่ในห้องมืดเลยนะครับเราไม่ใช่ห้องธรรมดานะครับ โอ้มีเสียงกังวานด้วยเตรียมซาวไว้ด้วยนะครับโหลดให้เรียบร้อยนะฮะล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับอย่าลืมนะครับ ตอนนี้หลายๆคนคงจะง่วงนอนไปที่เรียบร้อยนะครับพรุ่งนี้คอมศึกษานะครับแปดโมงครึ่งเหมือนเดิมนะครับท่านอาจารย์บอกนะฮะ เช้าวันพฤหัสนะครับแปดโมงครึ่งเราจะไม่มีการเลทให้ท่านใดๆทั้งสิ้นนะฮะท่านอาจารย์บอกมึงไม่มาก็แล้วแต่
ไปเรากลับเถอะไปนอน
นะครับ ถ่ายรูปแปดโมงครึ่งเหมือนเดิมนะครับ อย่าลืมนะครับคณิตศาสตร์เรียนวันไหนครับ เมื่อวานประถมเรียนวันไหนครับ วันนี้สบายไป อ๋อเรียนเช้า อ๋อแค่นั้นวิธีเงียบเลยค่ามากนะครับ สังคมเรียนวันไหนครับขอบคุณครับ อะไรนะจ๊ะ อังคารบ่ายเช้าไม่มีเรียนใช่ไหม เลยค่าปลากระป๋องมาตื่นสายได้นะครับ คอมศึกษานะครับตั้งนาฬิกาปลุกหกโมงนะฮะ ถ้าเพิ่มไม่รีบนะครับรีบนะฮะ โอเคนะครับโอกาสนี้เดี๋ยว ประกาศผลก่อน เดี๋ยวเป็นโอกาสนี้ครับขอกราบเรียนเชิญท่านอาจารย์ดรณัฐพงษ์ชัย ไสพงษ์พันธ์นะครับได้ให้เกียรติมอบรางวัลให้กับผู้เข้าร่วมการแข่งขันนะครับที่ไม่ได้ผ่านรอบออดิชั่นไป นะครับ อ่าเดี๋ยวเรียนเชิญ แถวข้างหลังมานะครับมาทีละคนเลยนะครับรับรางวัลจากท่านอาจารย์นะครับ อ่ามาเลย เรียกว่าเป็นรางวัลปลอบใจนะครับเป็นรางวัลปลอบใจอามานะครับ เอาขอเสียงปรบมือเพื่อนนะครับโอเคนะครับ อ่านะครับ ไม่ ห้ามอมเองนะครับเอาไปให้ลูกอมนะครับ ห้ามอมเองนะครับเพราะมันเป็นลูกอมนะครับ เอามา อย่าเพิ่งลงไปนะครับเดี๋ยวยืนอยู่เป็น background รอถ่ายรูปรวมด้วยนะครับนักแสดงครับนักแสดงเรียนเชิญบนเวทีด้วยครับนักแสดงจากสำนักศิลป์เมื่อสักครู่นะครับเรียนเชิญบนเวทีด้วยนะครับ มาเลยนะครับมาเรียนเชิญตอนนี้เลยนะครับ มายังอ่ะเดี๋ยวรอนักแสดงแป๊บหนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่าเขาได้ยินหรือเปล่านะครับ นักแสดงนะครับ คุณกิติพงศ์พิบูลนะครับ นะครับผู้จัดการแสดงนะได้ยินกระแสเสียงประชาสัมพันธ์ในขณะนี้
ไม่ต้องแล้ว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 
นะครับเรียนเชิญนะครับตัวแทนก็ได้นะครับ ตัวแทนก็ได้นะครับ
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว ไม่ใช่ไม่ต้องเขาพูดถึงนักแสดงแล้ว
อ่านะครับ เอาตัวแทนตัวแทนตัวแทนก็ได้นะครับ
เขาเลื่อนไปเป็นนักแสดงแล้วไม่ต้องแล้ว ไม่ต้อง เขาเปลี่ยนเรื่องไปแล้วให้ใครเอา
อ่า เดี๋ยวผมต้องไปขอซ้อมสคริปต์ก่อนแล้วจะมีคนแอบดูของผมนะครับ อ่าโอเค ตัวแทนอ่าตัวแทนใครก็ได้ครับมารับของรางวัลแทนนักแสดงสักนิดหนึ่งนะครับ แบงก์ก็ได้นะครับแบงก์รับของรางวัลแทนนักแสดงสักนิดหนึ่งเรียนเชิญมามาเลยนะครับ ออกมาแล้วมาแล้วมาแล้วนะครับ โอ้เปลี่ยนชุดเร็วมากนะครับ อ่านะครับอดีตนะครับประธานชมรมศิลปะและวัฒนธรรมนะเสียงปรบมือด้วยครับ อ่านะครับ วันมะรืนนี้ก็จะไปทำการแสดงที่มหาวิทยาลัยพายัพนะครับจังหวัดเชียงใหม่นะครับโดยสำนักศิลป์ของเราต่อไปครับเป็นการประกาศผล นะครับผู้ ได้รับรางวัลรางวัลแรกนะครับผมจะประกาศ รางวัลชมเชย นะครับประกาศรางวัลชมเชยต่อด้วยที่สามที่สองนะครับแล้วก็ที่หนึ่งจะมีสองคนใช่ไหม
ก็ว่าอยู่เก้าอี้มันสั่นได้ไงวะ
เจ็ด เลยสามสองหนึ่ง จะมีกี่คนสามคนที่ไม่ได้เข้ารอบใช่ไหมครับเจ็ดคนนะจะมีสามคนนะครับที่ไม่ได้รับรางวัลนะครับ โอเค รางวัลชมเชยนะครับอย่าแอบอ่านของผมนะ ชมเชยครับได้แก่ ซี ดี ศูนย์ ศูนย์อะไรครับ ชมเชยไม่มีใครอยากลุ้น ซี ดี ศูนย์แปดครับ อ่านะครับนางสาวมนจิราสุขชาวนาครับ รางวัลที่สามครับ รองชนะเลิศอันดับสองนั่นเองนะครับได้แก่ ซี ดี ซี ดี ศูนย์หกครับนางสาวธิดารัตน์ทองอุดรครับ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งครับนั่นก็คือที่สองนั่นเองครับ ซี ดี ซี ดี ซี ดี หนึ่งหนึ่งครับนางสาวทิตาพรทัศน์ครับ มีซีดีอะไรบ้างใครยังไม่ได้รับรางวัลบ้างครับ อ๋อมีหนึ่งเหมือนกันหมดเนาะอ่า รางวัล ซี ดี Contest สองพันสิบสี่ นะครับจะได้รับสายสะพายนะครับพร้อมกับเงินรางวัล สองพัน บาท ได้แก่ ซี ดี หนึ่ง ซี ดี หนึ่ง หนึ่ง ซี ดี หนึ่ง ซี ดี หนึ่งศูนย์นางสาวสุภานีศรีประเสริฐครับ โอ้โห นะครับได้รับรางวัล ซี ดี Contest สองพันสิบสี่ ไป มอบสายสะพายนะครับ เหมือนนางงามเลยนะครับ อ่า พร้อมกับเงินรางวัลถึง สองพัน บาทขอเสียงปรบมือด้วยครับ โอ้โห เอาเดี๋ยวเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับถ่ายรูปร่วมกันนะครับข้างหลังด้วยนะครับอ่าจัดแถวเลยครับ ทั้งหมดแถวตรงเลยนะฮะ โอ้มีเกียรติบัตรด้วยนะครับ <laughs> อ่านะครับเดี๋ยวมอบตอนนี้เลยก็ได้นะครับโอเค อ่านะครับเดี๋ยวถ่ายรูปร่วมกันครับเดี๋ยวเชิญอาจารย์ด้วยครับ มาครับ